อยากจะสร้างรายได้เพิ่มที่ไม่ใช่จากงานประจำทำยังไงดีน้องลัก ลักจะบอกว่าใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้สามารถเรียนรู้ได้จาก The Winner Game เกมหาเงินล้าน น้องของลักเองที่อยู่ช่องหนึ่งช่องหนึ่งสอนให้น้องๆเข้าโครงการ Management Trainee เป็นเด็กจบใหม่แต่มีรายได้สูง น้องเพิ่งจะอายุ ยี่สิบ กว่าๆเพิ่งจะเข้า เอ็ม ที ได้เมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาได้อ่านหนังสือเล่มนี้ของตัวลักเองค่ะ เขาเอาไป generate รายได้ตัวเองแล้วนะ นี่คือเดือนแรกของเขาแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยนับแล้วเนี่ยเขาได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบแปดถึง เก้าสิบ เค แล้ว คือเกือบจะ หนึ่งแสน แล้วนะ นี่คือเงินที่ไม่ได้จากงานประจำนะ ซึ่งน้องเขาไปทำรายได้จากการเป็นนายหน้าด้านของตัวอสังหา ซึ่งเราก็จะบอกว่าสิ่งที่ต่างกันคือคุณต้องรู้จุดตัดของตัวเอง จุดตัดของตัวเองมันคืออะไรอ่ะ niche market คุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณมี สินค้าที่สามารถทำเงินล้านได้เนี่ยมันมีทั้งสินค้าที่จับต้องได้ และเป็นสินค้าที่เป็นสายความรู้ที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งใครอยากจะรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรดีนะ เพื่อสร้างรายได้แนะนำว่าคุณเริ่มเรียนรู้จากเล่มนี้ มีคอร์สเรียนออนไลน์หนึ่งชั่วโมงแถมให้ด้วย ทีนี้กลับมาว่า เอ๊ะน้องรัก ถ้าพี่เองไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย อยากที่จะใช้ความรู้เพื่อหารายได้มา จะสามารถหารายได้จากช่องทางไหนได้บ้าง ซึ่งการหารายได้ออนไลน์ในสาย knowledge คือตัวคุณเองคือ value นะ ปกติถ้าเป็นสาขายสินค้าอย่างอื่นเนี่ย สินค้าทุกอย่างมันคือ value ถูกปะ เมื่อลูกค้าซื้อของมาเขาจะได้รับของแล้วรู้สึกว่าพึงพอใจกับสิ่งเหล่านี้ นี่เรียกว่า value ของเขาอยู่ที่สินค้า แต่ถ้าเป็นสาย knowledge value คือสิ่งที่คนกำลังนั่งฟังหรือคนที่เป็นคนที่ซื้อไป เขาได้ความรู้และเอาไปคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งความรู้มันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอด ของเนี่ยเวลากินเราใช้มันหมดนะทุกคน หรือว่าอ่านไปมันก็จบถูกปะ ไอความรู้ที่เข้ามาในสมองก็ถือว่าเอ้ยเราได้จดจำไว้ถือว่าถือว่าอันอันไหนก็ตามที่สามารถเป็นความรู้ในสมองเราอันนั้นถือว่าเป็น value ที่ดีมากๆ ในขณะที่ถ้าเป็นของกินกินแล้วหมดไปแปลว่าอะไร เมื่อกินหมดนะ value มันก็หมดลง คือกินแล้วอิ่ม ซื้อซ้ำจากการที่มันอิ่มเกิดความอยากกินถูกปะแต่ในขณะเดียวกันความรู้ที่เรากำลังให้เข้าไป มันเป็นการให้เพื่อให้เขาไปเพิ่มรายได้ของตัวเขาเอง เป็นการให้เพื่อทำให้เขาเป็นลดภาระค่าใช้จ่ายบางอย่าง ไอ้ knowledge ที่เราให้เขาเนี่ยอาจจะไปช่วยลดลดเพิ่มในชีวิตเขาก็ได้ ลดลดเพิ่มคือ keyword ว่าถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ คุณจะต้องทำ value ของตัวเองให้มันไปฟิตตลาด value คืออะไรน้องรัก value คือสิ่งที่คุณมี มันไปช่วย มัน useful อ่ะ มันมีประโยชน์ไปช่วยใครได้บ้าง คำว่ามีประโยชน์ในแง่ลดลดเพิ่มคืออะไร เช่น ไปลดภาระค่าใช้จ่าย เช่นบางคนสอนเรื่องภาษี คนที่ไม่รู้เรื่องภาษีจ่ายเงินอ่ะไปเยอะมากๆกับเรื่องภาษีถูกปะซึ่งมันมีคนที่รู้เฉพาะทางด้านนี้ ซึ่งช่องอ่ะมันมีคนทำเยอะ แต่ว่าอะไรขนาดเยอะยังน้อยอยู่เลยอ่ะ ซึ่งรักจะบอกว่าในช่องที่รักสแกนดูในช่อง TikTok เนี่ยมีที่เหวี่ยงมาหารักอยู่ไม่กี่ราย แปลว่าอะไร ยังมีคนทำน้อยอยู่ เพราะฉะนั้น knowledge เนี่ยเป็น knowledge ที่ถ้าคุณยังเห็นว่าในตลาดนี้มันยังแก้ไขได้อยู่ คุณก็เอา knowledge นั้นมาช่วยคนอื่นๆ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า knowledge นะ มันเป็น niche market ในขณะที่สองคืออะไรน้องรักสองนะคะก็คือการที่เราเป็นลดลดลดเพิ่มลดตัวที่สองเนี่ยคือลดอะไร ลดเรื่องของอะไร เรื่องของอะไรความยากลำบาก เช่นลดความอ้วนเดี๋ยวว่า คือลดภาระที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ยของเขาออกไป เช่นลดความอ้วน ลดน้ำหนักถือว่า ซึ่งไอ้พวกนี้ก็เป็นลดส่วนหนึ่ง คือมันไปช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น หรือเพิ่ม เพิ่มอะไรอันที่สาม เพิ่มความสะดวกสบาย หรือเพิ่มรายได้ของเขา การเพิ่มมันต้องเป็นสิ่งดีงามที่เพิ่มขึ้นมาในชีวิตของเขาเอง เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่านี่คือกติกาหากว่าคุณอยากจะหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการขายของที่เป็นสินค้าจับต้องได้ หรือจะเป็นการขายความรู้หรือ knowledge ตัวเอง คุณต้องทำให้มันเกิดลดลดเพิ่มให้ได้ ซึ่งลดลดเพิ่มนั้นมันต้องมีประโยชน์ต่อคนที่เขาซื้อนะ ไม่ใช่ว่ามีประโยชน์ตัวเราเองอย่างเดียวนะ มันต้องมีต่อคนที่เขาซื้อ ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้ว่าของที่เรามีมันดีมันเจ๋งจริง คุณมีหน้าที่ต้องขายให้ได้ นี่คือสิ่งที่ mindset ที่คุณต้องมีติดไว้นะสำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้ออนไลน์สายความรู้ คือคุณจริงๆคุณสามารถทำได้หมด ไม่ได้เป็นสินค้าที่เป็น product เช่นบางคนผลิตเครื่องสำอางมาถูกป่ะ อันนั้นน่ะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าความงามมันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคน ทุกคนเห็นหรือว่าว่าหน้าตาของเรามันมีความสำคัญก็อยากจะทำเรื่องนี้ ขึ้นอยู่กับความชอบของคนและความชอบนั้นไม่ไปช่วยคนอื่นยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าจับต้องได้ ข้อเสียคือมันมีต้นทุนแค่นั้นเอง แต่ข้อดีคือคนซื้อมาแล้วได้ของเป็นชิ้นเป็นอันเขารู้สึกพึงพอใจ มันก็เลยทำให้เกิดการซื้อได้ง่าย เพราะเวลาขายต้องกระตุ้นทำให้เขาเกิดความอยาก อยากอะไร อยากจะสวย กินแล้วอยากจะหุ่นดี กินแล้วอยากจะเพรียว อยากจะ firm หรือปะนั่นแหละคือสินค้ามันกระตุ้นได้ง่าย ยิ่งมีคนใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน work อ่ะ มันก็ยิ่งหรือว่าทำให้สินค้านั้น product นั้นมันบูมขึ้นมา ซ้ายเนี่ยยิ่งเวลาที่เราทำการตลาดดีๆยิง ad ดีๆมีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาทำเป็นไวรัลให้ มันก็ยิ่งติดตลาด ฝั่งซ้ายมีคนทำเยอะค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำเยอะมากมายแค่ไหน คุณดูในตะกร้า TikTok ส่วนใหญ่คือมาด้วยฝั่งซ้ายนะ ในขณะที่ฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาเป็นสาย knowledge ซึ่งจริงๆ ขนาดของช่องของ TikTok เอง knowledge ก็ยังไม่ค่อยผลักดันเท่าไหร่ ซึ่งล่าสุดเขามี TikTok คลิปยาว แต่ TikTok คลิปยาวนั้นก็ยังถูกจำกัดได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นลักจะบอกว่าตอนนี้ของ TikTok เองก็ยังไม่ได้เปิดนะ ที่เป็นแบบเต็มเต็มที่สำหรับการเปิดช่อง knowledge พวกนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันมีโค้ชครูอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มสายนี้ก็ค่อนข้างเยอะแต่เยอะที่ว่าเนี่ยก็ยังถูกจำกัดเพราะอะไรเพราะ TikTok เองไม่ได้เปิดมาเพื่อรองรับสิ่งเหล่านี้นะ อนาคตหากว่า TikTok ไม่ขยายมันจะมีchannel ใหม่ออกมา ซึ่งลักจะบอกว่าใดๆเขาจะมาตามหา value ในตัวคุณเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็นสายความรู้ถึงเคลื่อนตลาดได้ยาก เพราะแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ไม่ได้เปิดมารองรับพวกเราแต่อะไร แต่ knowledge พวกเรามีมันจะมีคนมาตามหาพวกเราอยู่ดีจะสังเกตว่าคนที่ทำเรื่องนี้ที่เป็นสาย knowledge เขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของคนติดตามเท่าไหร่เพราะว่าอะไรปกติแล้วเนี่ยสาย knowledge จะถูกปิดกั้นด้วย feed อยู่แล้วนะสาย knowledge จะถูกปิดกั้นด้วย feed อยู่แล้วแปลว่าอะไรเวลาที่เราจะต้องใช้ไปสร้างรายได้จากโลกออนไลน์เราต้องรู้เรื่องนี้ เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณจะเกิดความกลัวไม่มีใครมาดูฉันเลย หรือว่าทำแป๊บๆหนึ่งคุณจะถอดใจ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าใครที่เข้าตลาดครั้งแรกอย่าไปโฟกัสว่าจะมีคนดูคุณเท่าไหร่จะมีคนกดไลค์คุณเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเลยค่ะ กดเท่าไหร่ก็คือคนที่มากดคนที่มาเห็นแปลว่าคนคนนั้นอยากจะได้ value จากเราจริงๆ เพราะฉะนั้น ตั้งต้นที่การอยากให้ของเรานะสุดท้าย value มันจะวิ่งกลับมาหาเราดี ทีนี้กลับมาว่า วันนี้ลักจะมาให้นะใครที่อยากจะสร้างรายได้ที่เป็นสายความรู้ knowledge มันมีอยู่สี่ step ที่คุณจะต้องรู้ว่าหากจะต้องทำเงินบนโลกออนไลน์สายความรู้เนี่ย คุณจะทำยังไงได้บ้างหนึ่งคือสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ คุณต้องเปิดช่องเนี่ยอย่างลักเนี่ยนี่คือช่องที่สองของลักช่องแรกคือช่องที่เปิดให้น้องๆเนี่ยผลักดันให้น้องสามารถเด็กจบใหม่นะมีรายได้สูงจากการเป็น management trainee เพราะลักเป็น เอ็ม ที รุ่นพี่มาก่อนลักกลับไปสุดท้ายแล้วเนี่ยลักโตในด้านของตัวบริหารสายงานขายเป็น coaching ลักก็จะบอกเป็นโค้ชเนี่ยหน้าที่ของเราคือเอาดูแลบริหาร เค พี ไอ ให้เราเห็นอะไรทุกคนเราเป็นคนที่ผลักดันด้วยเราไม่ใช่เจ้าของ เค พี ไอ นั้นนะต้องไปผลักดันให้คนสามารถทำ เค พี ไอ นั้นได้ดีลักใช้ศาสตร์ของการโค้ชนั้นผนวกกับอะไรผนวกกับที่ลักเคยเป็น Management Trainee มาก่อนเนี่ยเอามาสอนน้องๆเอาศาสตร์การโค้ชนั้นมาสอนน้องๆซึ่งมันทำให้ตอนนี้อย่างเช่นเดือนนี้เองนะเดือนพฤษภาคมวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะมีน้องที่สำเร็จใน Management Trainee แล้วทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด ท่าน ซึ่ง สิบเอ็ด ท่านนี้ลักจะบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่ม upper level อ่ะคือมีประมาณ ห้าสิบเค บวกๆกันหมดเลยอ่ะซึ่งมันคือกลุ่มรายได้ที่สูงนะบางคน สี่สิบแปดเค ก็ไม่น้อยเนาะมันคือกลุ่ม upper level คือ สี่สิบห้าเค ขึ้นไปปกติเนี่ยแต่ในที่เนี้ยเดือนนี้ที่ได้รับส่วนใหญ่ก็คือ ห้าสิบเค บวกแล้วบางที่โครงการเดียวได้เกิน สี่ คนด้วยซ้ำแปลว่าอะไรคือคือเขารับคนไม่เยอะนะโครงการหนึ่งรับคนแค่ประมาณ ยี่สิบ คนคือมีน้องรักอยู่ในนั้นอ่ะสี่คนคิดดูว่ามีคนมาเรียนไม่เยอะแต่คนที่เรียนไม่เยอะกลับสามารถเข้าได้มันเลยเป็นสิ่งที่มันเกิดผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันจะเกิดกระแสในวงการของเขาเองว่าวงการเด็กจบใหม่ก็จะรู้ว่าเนี่ยไปตามช่องที่รักสิถูกไหมคะก็จะเป็น niche market ช่องหนึ่งซึ่งตลาดของเด็กจบใหม่มันจะมีสักกี่คนกันจะสังเกตว่าช่องของรักช่องหนึ่งมีคนติดตามแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าจริงๆอ่ะคนที่เป็น niche market มันอยู่ในนั้นแล้วนั่นคือ target แล้วเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่านั่นน่ะดีด้วยซ้ำตลาดที่เป็นสาย knowledge ไม่ต้องการคนที่ติดตามมากมายยิ่งคนติดตามเราน้อยเท่าไหร่มันยิ่งเป็น niche market ถ้ามีคนติดตามเยอะเวลาที่เรายิง ad ยิงอะไรไปบางทีมันไม่ตรงอ่ะมันยิ่งเป็นข้อเสียเพราะอะไรมันหมดเงินของเราถ้าสังเกตนะคือเวลาที่ไปอยู่ไปดูตามช่องทาง contact หรือติดต่อเนี่ยเราจะเจอว่า เวลาที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะเจอว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นคนที่เป็นแบบคนที่มีคนติดตามหลายล้านนะเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยยิง broad อะไรกันเพราะว่าอะไรมันเป็นต้นทุนที่เยอะมากเพราะในตรงนั้นมันมีคนที่ไม่ใช่ target อยู่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนอย่างแรกคือคุณต้องเปิดช่องแล้วการเปิดช่องเนี่ยคือการที่เรามาให้ความรู้สิ่งที่คุณมี knowledge ที่คุณมีนั่นแหละเอามาให้สู่ส่งต่อตลาดให้ทุกคนได้รู้กันว่าอะไรที่เรามีมันไปช่วยทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นยังไงได้บ้างเช่นคนที่มีความรู้ภาษีเอามาพูดเรื่องภาษีคนที่เก่งภาษาอ่ะมารู้ว่าภาษาอังกฤษมันมีอะไรบ้างสถานการณ์ไหนต้องใช้อันไหนเถอะปะคนที่เก่งเรื่องการออกกำลังกายค่ะออกท่าไหนจะช่วยทำให้คุณลดน้ำหนักได้ออกท่าไหนจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราสามารถเอามาเปิดให้ความรู้ช่องทาง channel ให้ผู้คนมันมีคนต้องการและมีคนที่มีปัญหานี้อยู่เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าการเปิดให้ความรู้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อทำให้เขารู้ว่าเรากำลังมี product นี้มาฟิตตลาดคุณต้องแสดงตัวก่อนคุณต้อง show off ก่อนเพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดการทำคลิปเพื่อให้ความรู้ที่นี้ปัญหาคือว่า น้องรักการเปิดทำกล้องที่น้องรักว่าเนี่ยจำเป็นจะต้องออกกล้องไหมออกหรือไม่ออกกล้องขึ้นอยู่กับคุณการออกกล้องมันช่วยสร้าง branding ที่ดี การออกกล้องมันคือคุณเป็น unique ถูกปะในขณะที่ถ้าไม่ออกกล้องค่ะ จริงๆจะไม่เหมาะกับช่องนี้นะ ถ้าคุณไม่ออกกล้องไม่แนะนำให้มามามาสเกลหรือมาทำที่ช่อง TikTok เพราะ TikTok มันคือช่อง branding คุณจำเป็นจะต้องออกกล้อง ถ้าไม่ออกกล้องทำได้ไหมสร้างรายได้ทำได้ต้องไปช่องอื่น นั่นคือสิ่งที่ลักจะบอกนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอันดับแรก คุณต้องเปิด traffic ให้ความรู้ผู้คนก่อน คุณจะได้เขาจะได้รู้ไงว่า เขาจะมา gain อะไรจากคุณได้ เขาจะมา gain อะไรจากช่องคุณได้ มันต้องมีประโยชน์ก่อน มันต้อง useful หลังจากนั้นข้อสองที่คุณต้องทำคือการที่คุณจะต้องวางตะกร้ารับเงินนะ เมื่อเรามีเมื่อเรามีช่องน่ะแล้วถ้าคุณไม่ขายของคุณจะสามารถมีรายได้เข้ามาได้ยังไง หลายคนเปิดช่องมีคนติดตามหลายแสนหลายล้าน แต่ว่าอะไรไม่สามารถสเกลรายได้ได้แม้กระทั่งหลักพัน อันเนี้ยแอดแอดแอดนะ คือการทำธุรกิจมันคือการที่จะต้องมีกำไรเดี๋ยวปะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าต่อให้คุณเนี่ยพูดมากมายแค่ไหน แล้วคุณไม่มีproduct ไปฟิตตลาด คุณจะไม่สามารถทำรายได้จากสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะนั่นแปลว่าอะไร อย่ากังวลอย่ากลัวที่จะขายพูดวิธีการขายคือ คุณจะต้องให้ความรู้เขาไปก่อน เพราะว่าอะไรให้เขาเห็นความจำเป็นว่าเหตุผลอะไรเขาควรจะต้องมาซื้อกับคุณถูกปะเพราะฉะนั้นเช่นอะไรบ้างหลายคนเนี่ยคือเป็นคนที่ให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายให้ความรู้เรื่องการกินหรือว่าเพราะอะไรจริง ๆ การลดน้ำหนักไม่ยากเลยทำอะไรบ้างน้องรักการลดน้ำหนักคือคุณจะต้องกินให้น้อยกว่าขาออกกำลังกายที่ออกไป ซึ่งก็ต้องไปดูว่าอาจารย์ท่านนั้นกำลังสอนเราออกกำลังกายท่าไหนเพราะอะไรเราอาจจะมีปัญหาเฉพาะส่วนก็ได้ หรือการออกทั้งหมดมันช่วยทำให้มันระบบหมุนเวียนยังไงได้บ้าง คนที่เป็นโค้ชครูอาจารย์เขาจะรู้เรื่องนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าหลักการง่ายๆ คือ คุณต้องกินให้น้อยกว่าการออกกำลังกาย แล้วก็กินของที่มีประโยชน์ถูกปะแต่ส่วนใหญ่คนแค่ทำไม่ได้ เพราะเราหักห้ามใจไม่ได้ ของมันน่ากินถูกปะอันนี้เข้าใจได้นะ เพราะแล้วจะบอกว่าข้อ สอง หลังจากที่คุณเปิดช่องในข้อ หนึ่ง ให้ความรู้แล้วปุ๊บสิ่งที่ สอง ที่คุณต้องมีคือ คุณต้องไป create product สมการทำเงินของตัวเองแล้วเปิดตะกร้ารับเงินไว้ซะ ซึ่งนะคะมีสอนไว้ในอะไรน้องรัก ในตัวแถมที่เป็น The Winner Game ก็มีแถมไว้ และใครที่อยากจะเรียนรู้ Advanced ไปมากกว่านี้จะมี Six Month Miracle Six Month Miracle คือเหมาะกับคนที่อยากที่จะสร้างชีวิตตัวเองภายใน หก เดือน ซึ่งคุณจะต้องคิดว่านี่คือภารกิจชีวิตนะ คุณทำงานประจำอย่างเช่น การทำงานประจำอะลักก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะหลุดออกจาก loop งานประจำมาได้ สองสาม ปีก็ต้องบอกว่าเข้าใจสิ่งนี้เลยเลย การหาเงินล้านด้วยตัวเองได้ มันภาคภูมิใจกว่ามาก เมื่อก่อนพอเรารับเงินที่มันเยอะก็จริงอ่ะยิ่งเยอะยิ่งดูดทำให้เราไม่กล้าลาออกแต่สิ่งบางสิ่งถ้าคุณไปเจอที่สุดนะมันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ สิ่งที่ทำให้ลักตัดสินใจได้ช่วงเวลาเหล่านั้นมันมีหลายอย่างมาหล่อหลอมมาก เช่น มีเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตไป องค์กรก็ไม่ได้เยียวยาไม่ได้แคร์ยังยิ้มหัวเราะกันได้อยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่ถ้าเราไม่อยู่อ่ะคนเขาก็แค่จ้างคนอื่นมาทำงาน แต่จริงๆตัวเราเองอ่ะเรายังไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเลย รายได้ที่เราได้มันเยอะก็จริง แต่มันยังน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการจะได้ถูกปะพอออกมาสร้างของตัวเองคุณจะเห็นว่า miracle หรือปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะ การมีหนึ่งแสนต่อวัน คุณจะรู้สึกว่าโห เมื่อก่อนเนี่ยคือเงินเดือนยังไม่ถึงแสนด้วยซ้ำอ่ะแต่พอเรามาทำสิ่งเหล่านี้โอ้โห ก็คือวันเดียวได้เป็นแสนอ่ะมันเกิดสิ่งที่ว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณจะเข้าใจเลยนะว่าเฮ้ยนี่มันคือรายได้จริงๆ แปลว่าอะไรคุณมี value พลักจะบอกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่คิดว่าการสร้างชีวิตคือภารกิจของตัวเอง ใครที่อยากจะสร้างชีวิตเริ่มจากการอ่าน The Winner Game จากนั้นให้มาเรียนต่อเนื่องจากคอร์สนะคือ Six Month Miracle เริ่มจากคอร์สเรียนออนไลน์ส่วนใครอยากจะ all in ก็ไปเรียนสอนสดซึ่งลักยังไม่ค่อยแนะนำให้สอนสด คุณไปเริ่มจากคอร์สเรียนออนไลน์ให้ได้ก่อนว่าคุณจะไปเกลาตัวเองไงขนาดน้องของลักที่อยู่ช่องหนึ่งเขาอ่านแค่หนังสือเล่มนี้เขายังไปสร้าง generate เงินแสนได้เลยอ่ะแปลว่าอะไร ถ้าเราทำงานมาแล้วห้าปีสิบปีลักอยากจะช่วยคนเหล่านี้นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างช่องหนึ่งลักกำลังช่วยให้น้องเนี่ยเมื่อจบใหม่คุณจะต้องสตาร์ทให้ดี การออกสตาร์ทได้ดีแปลว่าอะไรคุณจะมีชัยชนะที่มันสวยงามในเบื้องต้นหรือภายหน้า ซึ่งเขาจะเป็น manager ที่ดีในอนาคตเพราะอะไรการโตจาก Management Trainee จะผ่านความยากลำบากมามาก เวลาเข้า Management Trainee ไปได้จะเจอจะเจอคนดูถูก เขาจะต้องผ่านการดูถูกเหยียดหยามมาตลอด สองสาม ปี จนเขาเก่งขึ้นมากๆอ่ะซึ่งตอนเขาขึ้น manager เขาจะมีความคลายเพราะเข้าใจดีว่าการที่เข้ามาใหม่มันเจออะไรบ้าง ซึ่งเราจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ Management Trainee จะได้ เขาจะเก่งแล้วเขาจะเก่งเรื่องผู้คนด้วย เพราะฉะนั้นนั่นคือลักกำลังวางรากฐาน manager ที่ดีในอนาคตข้างหน้า ในขณะเดียวกัน แล้วคนที่กำลังมีปัญหาตอนนี้ล่ะ คนที่อายุประมาณ สามสิบ ปีจนถึงประมาณ สี่สิบห้า ปีประมาณนี้ คือกลุ่มคนที่ทำงานมาแล้ว ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี มีความชำนาญเฉพาะทาง แต่เขาไม่รู้ว่า หากว่าฉันอยากจะมีชีวิตที่อิสระส่วนตัวอยากมีเวลากับลูกมากขึ้น คุณพ่อคุณแม่ป่วยมีเวลาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้มากกว่าแค่วันลา ไอ้คนเหล่านี้เป็นคนดีๆที่กำลังหลงทางบางคนน่ะตามหาทางออกนะ แต่ว่าอะไรเขาหาไม่เจอเขาไม่รู้จะออกมาได้ยังไง ยิ่งบางคนมีเงินเดือนเป็นแสนยิ่งออกมายากแล้วจะบอกว่าจริงๆ คนที่มีกลุ่มเงินเดือนประมาณ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน เป็นกลุ่มที่ออกมายากที่สุดเพราะว่าอะไรในตลาดมีคนกลุ่มนี้เยอะมาก คนที่เป็นผู้บริหารมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่อยู่ตรงกลางอ่ะคนที่อยู่เงินเดือนระหว่าง ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน มันกลับมีเยอะมากนะ ในขณะที่มากที่สุดคืออะไร คนที่อยู่ชั้นล่างกว่านั้นอ่ะคือกลุ่มที่เป็นชั้นแรงงาน อันนี้มีเยอะและมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะแปลว่าอะไรและกำลังอยากจะช่วยคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นชั้นแรกหรือชั้นสองเนี่ยให้เขาสามารถออกมาสร้างสิ่งที่เรียกว่ารายได้ตามสิ่งที่เขาอยากได้ตาม value ที่เขามี เพราะฉะนั้นขอให้คลิปนี้ส่งไปถึงใครก็ตามที่เป็นคนดีๆคนเก่งๆที่กำลังตามหาทางออก คุณไม่ได้มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญแต่เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกำลังตามหาความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องหนึ่งหรือช่องสองไม่มีใครมาเจอรักเพราะบังเอิญ เพราะน้องๆช่องหนึ่งตามหาความสำเร็จแล้วล่าสุดมีคนมาขอบคุณรักบอกว่าพี่รักตอนแรกหนูไม่กล้าสมัคร Management Trainee เลย จนมาเจอพี่รัก เริ่มจากการอ่านหนังสือเขาใช้หนังสือแค่สองเล่มนะ แล้วไปเข้า เอ็ม ที อ่ะหาเงินเดือน ห้าสิบเค บวกได้ จากเดิมทีอ่ะได้ ยี่สิบเค อ่ะแล้วกระโดดไปเป็น ห้าสิบเค ภายในแค่เวลาไม่เกิน สาม เดือน นั่นแหละคือ miracle ที่เขามาเจอรักเป็นเพราะเขาตามหาอยู่ไง เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ช่องนี้คือถ้าอะไรที่รักทำไม่ได้รักก็ไม่อยากจะสอนคนอื่น แต่พอรักทำได้ ลักเลยอยากจะพาพวกคุณออกมา เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีใครที่ชอบสไตล์การสอนแบบลักนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังแล้วกำลังให้สิ่งที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดได้เลย นั่นคือข้อสอง คุณจะต้องทำอะไรอ่ะวางตะกร้า คุณจะต้องวาง product รับเงินน่ะไปเรียนรู้จากเล่มนี้ได้ต่อโอเคไหมว่าคุณจะต้องทำสมการทำเงินยังไงได้บ้าง หลังจากนั้นค่ะ ไปข้อสามสิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องทำความต่อเนื่อง คุณต้องอยู่ในตลาดให้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆแล้วก็เลิกไป ซึ่งอย่างเช่นช่องหนึ่งมีน้องมาคุยกับพี่ลักว่าคุยกับน้องลักว่าคุยกับลักว่า คือเขาเองอ่ะกำลังอยู่ปีสองแล้วเขามาเห็นคลิปของลักแล้วก็มีคนสำเร็จตลอดเวลาเนี่ยเขาบอกว่าพี่ลักอย่าเพิ่งเลิกทำนะรอหนูขึ้นปีสี่ก่อนเพราะว่าถ้าอยู่ปีสี่เขาจะสมัคร Management Trainee Management Trainee ได้เขาบอกอย่าเพิ่งเลิกทำนะรอหนูขึ้นปีสี่ก่อนเดี๋ยวหนูจะมาเรียนด้วยลักก็บอกอ๋อพี่ยังไม่เลิกทำอีกแล้วเพราะอะไรมีความสำเร็จของน้องๆในทุกเดือนแปลว่าอะไรเลิกไม่ได้หรือว่าเพราะเรายิ่งเห็นความสำเร็จยิ่งแบบรู้สึกภาคภูมิใจเพราะอะไรบางทีน้องๆร้องไห้มาด้วยบอกว่าจริงๆเขาหมดหวังในการที่จะต้องไปเข้า เอ็ม ที แล้วแต่พอมาเจอแล้วเขามาเรียนเขาได้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า miracle ในชีวิตเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ามันคือสิ่งเหล่านี้แหละเพราะฉะนั้นข้อที่สามคุณต้องทำให้เกิดความต่อเนื่องเพราะโลกของออนไลน์ไม่มีวันรู้เลยว่าคลิปไหนจะไวรัลนะมีน้องรักที่อยู่ช่องหนึ่งซึ่งก่อนที่จะมาเรียนกับรักเองเขาบอกว่าสมัยก่อนตอนที่ TikTok บูมใหม่ๆนะเขาทำเรื่องของตัว affiliate อะแล้วปรากฏว่ามันมีสินค้า product หนึ่งไวรัลมากเขาสามารถทำยอดขายให้บริษัทนั้นประมาณสิบหกล้านตัวเขาเองได้เงินหลักล้านเช่นเดียวกันซึ่งรักก็บอกว่านั่นน่ะคือคลิปที่ปังมัน mass อยู่คลิปหนึ่งและ mass แล้วก็ mass เลยแปลว่าอะไรทุกคนแปลว่าโลกออนไลน์ต้องอาศัยความต่อเนื่องไม่ว่าคุณ knowledge คุณจะเป็นด้านไหนนะความต่อเนื่องสำคัญเพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่าคลิปไหนจะไวรัลหรือว่าเพราะฉะนั้นทำทำทำยิ่งทำเรายิ่งจะเก่งขึ้นคุณจะคล่องขึ้นมากๆ Day one มันไม่ได้พูดด้วยคล่องปากหรอกแต่พอเราทำคลิปบ่อยๆพอมันเป็นคลิปที่ร้อยคลิปที่พันน่ะมันจะคล่องมากขึ้นเองโอเคไหมไปต่อข้อสุดท้ายที่คุณจะต้องทำคือหลังจากที่ทำความต่อเนื่องได้แล้วคุณจะต้องทำอะไรคุณจะต้องทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าคือเขาจะต้องกระตุ้นการตัดสินใจแปลว่าอะไรการกระตุ้นตัดสินใจคือการที่มันมีคนที่มาทำแล้วเห็นผลลัพธ์หรือมันมีคนที่ยิ่งเราให้ของที่มี value ที่ดีแค่ไหนสุดท้ายสุดท้ายปลายทางเนี่ยถ้ามัน work มันได้มันจะสร้าง recurring ที่เป็นรายได้ต่อเนื่องกลับมาหาเราเองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรนั่นคือสี่ข้อที่วันนี้ถ้าใครอยากจะสร้างรายได้สายความรู้สาย knowledge คุณควรจะเริ่มทำก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือแค่น้ำจิ้มนะรักอยากจะให้คุณฟรีๆเพราะอยากให้เริ่มเจอนี่ของการออกเดินทางสักทีถ้าใครอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้ค่ะสามารถสั่งซื้อตัวเกมเงินล้านได้ The Winner Game เกมหาเงินล้านได้ที่พิกัดหน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนใครอยากที่จะ advance มากกว่านี้ Six Month Miracle จะ advance มากกว่านี้ในนี้มันเป็น ground แต่ ground เนี่ยก็ทำให้อย่างเช่นน้องที่อ่านแล้วจะบอกว่าหนังสือดีมากแต่คุณต้องไปใช้คู่กับคอร์สเรียนออนไลน์นะซึ่งแล้วก็จะบอกว่าคุณจะต้องไปเรียนรู้และลงมือทำคนที่ตามหาความสำเร็จนะคุณจะไปเจอทางออกที่ปลายทางอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะคุณจะเจอ keyword ที่ทำให้คุณตัดสินใจว่าฉันควรจะต้องเริ่มต้นทำอะไรสักที ภารกิจชีวิตถ้าเราคิดว่านี่คือภารกิจ คุณต้องตั้งเป้าว่าคุณอยากจะหาเงินเท่าไหร่ เช่นอยากจะหาเงินหนึ่งล้านภายในหกเดือน อยากจะหาเงินหนึ่งล้านภายในหนึ่งปี หรือคุณอยากจะหาเท่าไหร่ แล้วไอ้ goal ที่บอกว่าเดือนมกราคมเท่านั้นถึงจะ set goal ได้แอดแอนนะ ตัดออกได้เลย เดือนไหนคุณก็ set goal ได้ นี่คือเวลาชีวิตของคุณนะ นี่คือเวลาชีวิตของคุณ อย่าให้ใครมา set goal ว่าจะต้องเป็นเดือนมกราเท่านั้น เดือนนี้มันกลางปีแล้วทำไม่ได้หรอกแอดแอดแอดนะ อย่าเอาความเชื่อผิดๆเหล่านั้นมาล้อมกรอบตัวเราเราเองไว้ เวลาชีวิตเป็นของเราจะสตาร์ทวันนี้หรือวันหน้า วันนี้ดีกว่า เพราะว่าอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดี คุณได้เจอช่องนี้แล้ว คุณได้ได้รับความรู้นี้ไปแล้ว อย่างน้อยๆอยากให้เริ่มจากการที่วางแผนว่า จริงๆแล้วมันจำเป็นจริงๆหรอที่เราต้องทำงานไปจนเกษียณ แล้วการที่เราต้องการทำงานไปจนถึงเกษียณ คุณต้องการเงินเท่าไหร่ เช่นบอกว่าอายุ หกสิบ ปีอยากจะมีสักห้าล้าน คำถามคือ why ทำไมคุณไม่เริ่มทำห้าล้านตั้งแต่ปีนี้ ทำไมไม่ทำห้าล้านปีนี้ แล้วหยุดเลยล่ะอีก สามสิบ ปี เวลาที่เหลือให้ดอกเบี้ยทบต้นมันทำงาน แล้วคุณก็ไปสบายที่ต่างจังหวัดถือว่า หรืออาจจะไปเที่ยวรอบโลก นั่นแหละคือวิธีการที่คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเอง แปลว่าอะไร ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนหลังจากที่คุณเห็นนะ ตระหนักรู้ว่ามันจำเป็นด้วยเหรอ ที่เราต้องใช้เวลาชีวิตทั้งหมด เพื่อทำงานเพื่อองค์กรโดยที่ตัวเราเอง ไม่ได้สามารถใช้เวลาชีวิตส่วนตัว ซึ่งช่องหนึ่งเองแล้วก็บอกน้องๆเสมอว่าที่พี่ลักษณ์สอนให้น้องๆเข้าโครงการ Management Trainee ไม่ได้ต้องการให้พวกเราทำงานไปตลอดชีวิต แต่สุดท้ายเมื่อเราเข้า เอ็ม ที ไปได้หลังจากนั้น ห้า ปี คุณจะสามารถเอาประโยชน์ส่วนนี้ไปสร้างชีวิต จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะโตเป็น ซี อี โอ ก็ตามแต่แล้วแต่เส้นทางที่พวกเราเลือกเหมือนกันนะ ลักไม่ได้อยากแนะนำให้พวกเราทำงานเกิน สิบ ปีเลย ใครที่กำลังตามหาทางออกคุณต้องเริ่ม คุณทำได้ เพราะตอนนี้คุณทำได้เยอะและเยอะแยะมากแล้ว นี่มันโลกออนไลน์ มัน worldwide แค่คุณเริ่มสตาร์ทคุณก็จะเห็นนะว่าปาฏิหาริย์มันสามารถเกิดคุณได้ ถ้าเราทำงานประจำเราจะไม่เห็นปาฏิหาริย์ในชีวิต เพราะว่าอะไร มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะแต่ละเดือนเราเรารู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนของเราจะได้เท่าไหร่บ้าง แต่ในขณะเดียวกันเจ้าของธุรกิจนะ หนึ่งวันสามารถทำได้ตั้งแต่หลักแสนหลักล้าน มันทำได้หมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร miracle มันจะมาหาคุณในทุกวัน เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องใช้จำนวนเดือนในเวลาชีวิตของเราเพื่อสร้างเงิน amount หนึ่ง ทำไมเราไม่ใช้ทุกเวลาและนาทีที่มีค่าของเราตั้งค่าให้เป็นภารกิจชีวิตเพื่อทำเงินที่เราอยากได้ตั้งแต่วันนี้ ถ้ามันสามารถสำเร็จได้ภายในหนึ่งปีนี้คุณคิดว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณคิดว่าเออมันก็ดีนะ มันก็ใช่นะ อยากให้เริ่มออกเดินทางตามหา journey ของตัวเอง และคุณอยากเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ กลับมาเจอกัน The Winner Game ไปลองอ่านก่อน ส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้ Advanced กว่านี้ให้เรียน Six Month Miracle ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ สามารถพิกัดสั่งซื้อนะที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราอยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตและมีชีวิตที่อยากได้เพราะเราคู่ควรวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ